ครับสำหรับสมาชิก พี่น้อง PI นะครับ สมาชิกใหม่นะครับ ที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับ มีเวลานะครับตรงนี้นะครับ ใครที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ แล้วนะครับให้เข้าไปตรวจเช็คชื่อ นามสกุลนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษที่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ ให้เรียบร้อยภายใน 13 วันหลังจากที่ท่านสมัครเข้ามานะครับ ไม่งั้นจะส่งผลในการทำ KYC ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากนะครับ ขั้นตอนที่1ครับ เข้ามาในแอปแล้วกดตรงนี้ครับ3ขีด ซ้ายมือบนนะครับ3ขีดซ้ายมือบน หลังจากนั้นครับไปขั้นตอนที่2เลยครับ ให้เลื่อนหาครับ ให้เลื่อนหาครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อที่2นะเลื่อนหาข้อมูลส่วนตัว หลังจากนั้นครับพอกดปุ๊บก็จะมาหน้านี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมันจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วถ้าตรงกับบัตรประชาชนแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้ภาษาอังกฤษตรงกับบัตรประชาชน ไม่ว่าจะเป็นชื่อและนามสกุลตรงกับบัตรประชาชนแล้วไม่ต้องทำอะไรครับ แต่ถ้าไม่ตรงเห็นไหมอันนี้ไม่ตรงนะเป็นภาษาไทยนะครับ คุณกดอัปเดตตรงนี้เลยครับ ขั้นตอนที่ 3 กดอัปเดตตรงนี้ นะครับ อันนี้เหลือเวลาอีก 11 วันเห็นไหมครับ ต้องแก้ให้ตรงกับภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ ตรงนี้กดอัปเดตเลยนะครับ พอกดอัปเดตปุ๊บไปขั้นตอนที่ 4 ต่อไปเห็นไหมครับ ขั้นตอนที่ 4 ให้กดคำว่าแก้ไขตรงนี้นะครับ กดแก้ไขเลยนะครับพอกดแก้ไขไปขั้นตอนที่ 5 ครับ ก็จะมีช่องขึ้นมา 2 ช่อง ใส่ชื่อภาษาอังกฤษช่องนี้ครับ ใส่นามสกุลภาษาอังกฤษย้ำนะครับ ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ ดูให้ดีพิมพ์ให้ดี หลังจากนั้นครับเลื่อนหานะครับ ถ้าไม่ขึ้นคำว่าบันทึก คุณเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหานะครับ แก้เสร็จตรวจทานให้ดีครับ กดบันทึกเลยนะครับ กดบันทึกเลย หลังจากนั้นนะครับก็จะมาหน้านี้ครับนะครับ ถ้าไม่เจอก็เลื่อนขึ้นเหมือนกันครับ กดคำว่าส่งครับนะครับ ขั้นตอนที่ 6 กดคำว่าส่งครับ ขั้นตอนที่ 7 ครับขั้นตอนที่ 7 ก็นะครับ เจอคำว่าดำเนินการต่อ นะครับ ก็กดดำเนินการต่อเลยครับ ชื่อของคุณอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะ 7 ขั้นตอนนะครับสำหรับคนที่สมัครมาใหม่ ให้รีบแก้ไขนะครับ ให้ทันภายใน 13 วันนะครับ ลองเข้าไปดูแล้วรีบทำการแก้ไขสำหรับคนที่สมัครมาก่อนแล้วแก้ไขไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปหาทางแก้ไขนะครับ ถ้า KYC มีปัญหานะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้